จ๊ะท้าตั๊กแตนขอดูแชทตลับชัดเจนเจอไม่ไหว้เพราะเกลียดกัน เคลียร์คิวงานและเรื่องแดนเซอร์ไปแล้วจ๊ะนงผณีมหาดไทยยังเคลียร์เรื่องที่ตั๊กแตนชลดา โพสต์ว่าเพื่อนเอมวิทวัสรัตบุญบารมีพร้อมทั้งบอกว่าหลังจากนี้เจอกันจะไม่ไหว้ทั้งยังท้าให้ ตั๊กแตนงัดหลักฐานมาโต้จ๊ะเป็นเพื่อนกับเอมมาเจ็ดปีแล้วไม่เคยเห็นเพื่อนร้องไห้ขนาดนี้เลยเมื่อวานจ๊ะอยู่อ่างทอง เอมโทรไปหาแล้วร้องไห้โหคนด่ามันเหมือนมันไปทำอะไรผิดคนด่าจ๊ะเหมือนกันนะ เหมือนว่าเราเลวมากแต่ฉันทำอะไรแค่ภาพพวกฉันดูแรงคุณก็ด่าพวกเราแล้วเหรอเอมเกี่ยวอะไร แล้วข่าวที่ออกมาบอกว่าวันนั้นศิลปินสามเบอร์จ๊ะลำไยตั๊กแตนเคลียร์กันได้แต่เอมรอไม่ได้ ทุกคนฟังนะงานวันนั้นไม่มีเอมเอมไม่เคยเจอตั๊กแตน ด้านเอมพูดเสียงสั่นว่าหนูไม่เคยเจอพี่เลยแล้วงานวันนั้นที่ไปเล่นไม่มีหนู ไปยืนเบะปากก็ไม่ใช่หนูจะบอกว่าอีมาร์กหน้าเหมือนหนูก็ได้ แต่เป็นการเข้าใจผิดแต่บอกว่าพี่มีแชทตลับจากไหนแล้วบอกว่าในกลุ่มแดนเซอร์พี่โพสต์บอกว่ามีแชทตลับ กับการที่หนูไปคุยกับกลุ่มแดนเซอร์ที่หนูไม่ได้เป็นแดนเซอร์แล้วแดนเซอร์หนูมีสองคน แล้วกับแดนเซอร์ตัวเองเรายังไม่เคยคุยกันในกลุ่มเลยแล้วหนูอยู่กับจ๊ะมาปีหนึ่ง ยังไม่มีไลน์กลุ่มมันเลยหนูไม่เคยเจอพี่เลยแล้วหนูจะไปด่าพี่ทำไมวันนั้นที่เกิดเรื่องพี่บอกว่าหนูโพสต์ว่า มันหมดยุคแล้วจะเป็นที่หนึ่งให้ได้เลยใช่ไหมพี่ไปดูหน้าเฟซหนูหนูด่าการเมืองทุกวันทุกวันจริงๆพี่จะมาโยนแบบนี้ไม่ได้คนแชร์ออกไปแล้วมาด่าหนูอีฮีนี้มันปากหมาอยู่แล้ว เมื่อไหร่มันจะดับสักทีมันเป็นคนอย่างนี้หนูโดนด่าทำไม จะเสริมว่าการที่พี่โพสต์แบบนั้นผลกระทบมันมาตกกับพวกหนูวันหนึ่งเต็มๆที่พวกหนูไม่ตอบโต้เลยนะ แต่ไม่ใช่ว่าพวกหนูไม่รู้สึกหนูได้แค่พูดว่าใครทำยังไงขอให้มันได้อย่างนั้นเสียงสั่นแค่นั้น หนูยืนยันว่าคนเกลียดกันต้องไม่ยุ่งกันและต่อจากนี้หนูก็จะไม่ยุ่งกับพี่เลย ต่อแต่นี้หนูเจอพี่หนูไม่ไหว้เพราะเกลียดกันก็ไม่ไหว้กันไม่ต้องยุ่งกัน หลังจากนี้พี่จะโพสต์อะไรถ้าพี่รู้สึกว่าอันไหนที่เป็นข้อโต้แย้งว่าอันนี้ไม่จริง พี่งัดหลักฐานมาเลยเลิกได้แล้วอีพวกโพสต์ย่อโพสต์โน่นนี่เลิกโพสต์ย่อและเลิกขายของเลิกค่ะพี่ โพสต์จริงเลยเพราะคนอื่นมันโดนผลกระทบหนูไม่ได้ทะเลาะกับพี่พี่บอกว่าหนูไปด่าพี่เมื่อไหร่ ใครมาบอกและที่ลูกน้องพี่มาด่าลูกน้องหนูไม่ใช่หนูไม่เจ็บนะแต่หนูรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็เงียบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่และลูกน้องพี่โพสต์ด่าลูกน้องหนูและว่าหนูเจอกันยาวค่ะทะเลาะกันยาวเลยค่ะ จบนะคะพี่ถ้าพี่ไม่จบโต้มาเลยเอางี้เราไปเจอกันที่โหนกระแสเอาเจ้าภาพไปด้วย เอาใครไปอีกที่อยู่ในเหตุการณ์มีไหมเอามาให้หมด สิ่งไหนที่เราผิดเรายอมรับแต่อันไหนที่เราไม่ผิดเราต้องตอบโต้แต่เลือกที่จะเงียบมาตลอด เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแต่กลายเป็นว่าคุณมาท้าตบกับเราท้าตบไม่ต้องโพสต์ค่ะโทรค่ะ ตบกันไม่ต้องมีโซเชียลค่ะตบกันเสร็จแล้วจบเลย แล้วประเด็นที่พี่โพสต์แบบนี้หมายความว่ายังไงหนูอยากรู้ระวังเพื่อนรักจะลากติดคุกด้วยนะ พี่หมายความว่ายังไงแล้วคนก็ไปตีความว่านักร้องคนนั้นเขาทำอาชีพอะไรที่หนูอาชีพนักร้อง แบบเดียวกับพี่ถ้าหนูติดคุกพี่ก็ติดคุกเหมือนกับหนูเลยนักร้องทั้งประเทศติดคุกหมด เอมเสริมว่าแล้วกระเทยทั้งประเทศมีกูคนเดียวไม่กตัญญูจองหองอยู่คนเดียวมันเครียดนะ ที่หนูต้องการพี่ไม่ต้องขอโทษหนูพี่ต้องขอโทษย่าหนูเพราะพี่ทำย่าหนูร้องไห้ จะพูดต่อพี่หนูพูดตามตรงนะสิ่งที่พี่ทำหนูขึ้นสตอรี่ว่า จะบอกตัวเองเสมอว่าใครทำยังไงขอให้ได้อย่างนั้นจะสาธุจริงสาธุจริงนะแล้วพี่ด่าแรงมากเลยนะคะ หนูมั่นใจว่าทีมพี่และพี่แตนก็ดูกันอยู่วันที่คุณด่าแดนเซอร์เราแดนเซแฮเรารู้สึกยังไง มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจะพูดตามตรงนะจะไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง แต่แดนเซอร์จะและจะอยู่ในบ้านจะถึงกับต้องเอากล้องวงจรปิดมาเปิดดูว่าแดนเซอร์ใครอยู่ที่ไหน เอาถึงขั้นนั้นไหมเอาคลิปเสียงไหมจะเอาอะไรเอาได้หมดไม่ติด ตอนนี้หนูอยากได้หลักฐานคือแชทตลับที่พี่บอกว่าเอมไปด่าพี่ในแชทตลับที่พี่มีเอามาค่ะ อย่าลับมากจนหาไม่ได้สองที่พี่บอกว่าหนูกับพี่เป๊กพี่สาวหนูไปด่าพี่ยุแยงให้คนเกลียดพี่เอามาค่ะ เอาคนนั้นมาเลยค่ะแค่นั้นเลยค่ะสองอย่างที่หนูอยากได้นอกนั้นไม่เอาอะไรเลย ตอนแรกก็คิดมาตลอดว่าไม่ยุ่งจะได้เงียบๆไปเพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกับเขาแต่สรุปว่า พี่ก็อยากให้มันเป็นประเด็นอยากให้มีกระแสอยากให้มีแสงกันช่วยกันโปรโมทกัน ทีมลูกทุ่งเราก็ได้ค่ะยินดี